เหมียว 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 หลวงปู่มาเยี่ยมน้องเหมียวก่อนเข้านอนกัน ก่อนเข้านอนกันมาเยี่ยมหน่อย ตรวจความเรียบร้อย โอ้ย ใครไม่หิว เอ้ย ใครไม่อิ่มก็หิว ใครหิวอยู่ก็กินได้ลูกนะ หลวงปู่อาหารเม็ด เอาอาหารเม็ดใส่ไว้แล้ว อาหารเม็ดใส่ไว้ให้แล้วเนาะ อาหารเม็ดใส่ไว้แล้ว ช่วงนี้มีอาหารเม็ดอย่างเดียวเนาะ เหมียวเนาะ กินอาหารเม็ดไปเนอะ นอนกันก็นอนนะลูกนะ ถ้าง่วงก็นอนลูกเด้อ ใครเพื่อนกันก็นอนด้วยกันเนาะ จะได้อยู่ใกล้กันไม่เหงา จะได้ไม่เหงาเนาะ จะได้ไม่เหงา ยุงก็จะไม่กัดด้วย อยู่นอนด้วยกันเนาะ ส่วนน้องๆ เหมียวที่อยู่ในมุ้งก็ไม่มีปัญหาอะไร แม่สองสี สองสีเทา สองสีเทาอ่อนนอนคนเดียวตรงนี้บ้านหลังใหญ่ เดี๋ยวว่าจะกางมุ้ง เอ้ย ทำมุ้งลวดให้เราเลย ตอนนี้มี FC แจ้งมาแล้ว ว่าจะสั่งมุ้งลวดมาให้เพิ่มเนาะ จะได้มาทำให้ตรงสองกรงนี้ สองกรงนี้ แม่ อันนี้มองไม่เห็นนะ กางมุ้งอยู่ <laughs> กางมุ้ง กางมุ้งหลวงปู่เนาะ เราเป็นเด็กวัดนอนมุ้งหลวงปู่ได้เนาะ แม่สามสี สามสีนวล <laughs> นอนในมุ้งได้ยินเสียงขู่คู่คู่อยู่ เข้าใกล้ไม่ได้เลย ขู่ตลอดเลย ห่วงลูกจังเลยเหรอ ห่วงลูกจังเลยเหรอ ห่วงลูกจังเลย ไม่กวนหรอก กูไม่กวนละ มาเยี่ยมเฉยๆ ลูก หนุ่มเทา หนุ่มเทาลาย นี่ก็เริ่มหายแล้วเนี่ย คึกคักแล้วใช่ไหมลูก คึกคักแล้วกระโดดโลดเต้น ของหล่นหมดแล้วเนี่ย โอ้ กระดาษรองพื้นชั้นวางไว้ก็ตกขึ้นไปเล่น ตกหมดเลยครับ ส่วนเหมียว ทองอะไรลูก ทองหยัก <laughs> ทองหยักนอนตรงนี้นอนกระบะทรายลูก จัดไว้ดีๆ นอนดิ้นนะ ดิ้นปีนป่ายจะอยากจะออกเลยลูก ไม่ออกนะลูกนะ อยู่ในนั้นแหละ ปลอดภัยนะลูก ออกมาข้างนอกก็กวนเขา กวนเขาเนาะ ไม่เอาเนาะ นอนในนั้นนะลูกเด้อ ครับ ก็ขอถ่ายบรรยากาศยามค่ำคืน ก่อนเข้านอนกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ให้กับทุกท่านได้ที่อยาก <laughs> จะเห็นน้องเหมียว ก็จะได้ถ่ายให้ดูอีกรอบดึก ไม่ใช่ดึกอะ รอบค่ำ รอบค่ำ รอบมืดแล้ว <laughs> เท่าไหร่แล้วเนี่ย 2 ทุ่มเนาะ 2 ทุ่มเนาะ หลวงปู่ก็ถ้าตรวจดูรอบนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะเข้านอนเหมือนกันนะ เพราะวันๆ หนึ่งนอนไม่เพียงพอแล้วตอนนี้ นอนไม่พอ พักผ่อนไม่เพียงพอ เฝ้าดูแลน้องเหมียวด้วย เหมียวเขามากวนมากาขู่กัน คุกคักคุกคักไล่กันไล่กัดกัน เหมียวข้างในนี้ก็กัดกันเหมือนกันนะ ตัวผู้ ตัวผู้กับตัวผู้ประลองฝีมือกัน ประลองฝีมือกัน กัดกันกุกกักกุกกัก แย่งกัน แย่งความเป็นใหญ่ แย่งความเป็นเจ้า เรามาดูคู่นี้ครับ คู่นี้ตัวผู้ด้วยกันนะเนี่ย <laughs> นั่นก็ทอง บุญทอง นี่ก็บุญ นี่บุญอะไร บุญสม <laughs> ตัวผู้ด้วยกัน ทำอะไรกันฮะ ผู้ด้วยกันเหรอ กัดคอเจ็บเลย เขากัดกันอย่างนี้แหละ เขาไม่เข้าใจแล้วว่าเป็นตัวผู้หรือเมียไม่รู้ แต่เขาเล่นกันแบบนี้แหละเนาะ กัดคอกันเจ็บหมดแล้วนะ ปล่อยเลย ปล่อยเลยเร็ว ไม่ใช่ละ ไม่ใช่กันละ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปหมด โลกมนุษย์ โลกทั้งหลาย ผู้หญิงกับผู้หญิง ผู้ชายผู้ชาย เขาเรียกอะไรนะ สมรสเท่าเทียมกัน สมรสเท่าเทียมกันเลย ก็เลยผู้ชายเลย ผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันเนี่ย เมื่อกี้หลวงปู่ว่าอะไร เอื้อเอื้อคู่กันทำไม มาดูเป็นผู้ชายด้วยกัน อย่าไปกัดกันมาก เราเจ็บคอ คอเจ็บเป็นแผลมาแล้ว คอเป็นแผลมาแล้ว เขาเล็บเอาเขี้ยวขบออกไปนั่นน่ะ ผู้ชายด้วยกันลูก เด้อ นั่นก็มีไข่ นี่ก็มีไข่ <laughs> ไม่เป็นไรละ เขาต้องทำแบบนั้น แต่ไม่มีลูกเกิดมาไม่ได้นะ เพราะเขาไม่มี เขาเป็นผู้ชาย ไม่มีมดลูก ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรของสัตว์โลก ตามนั้นเลยครับ หลวงปู่ไม่ว่าอะไรละ ขอน้องๆ ผู้หญิงกับผู้ชายอย่าไปยุ่งกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะมีปัญหาลูกหลานเข้ามาเยอะ หลวงปู่เลี้ยงไม่ไหวแล้ว หลวงปู่เลี้ยงไม่ไหวแล้ว วันนี้ อ๋อ ถ้าไม่มีเมฆนี่จะมีแสงจันทร์นะลูก จะมีแสงพระจันทร์นะ วันนี้มีเมฆ มีเมฆเลยไม่เห็นแสงจันทร์ เลยไม่เห็นแสงจันทร์เลย เห็นแต่แสงไฟ แสงไฟโซลาร์เซลล์ แสงไฟดวงอาทิตย์ แสงแห่งดวงอาทิตย์จะมาส่องแสงสว่างในยามค่ำคืนได้เนาะ มนุษย์เราก็เก่ง เก่ง เก่งมากๆ เอาแสงดวงอาทิตย์มาไว้ในนี้ แล้วก็มาส่องกลางค่ำกลางคืนได้ แล้วก็คลื่นสัญญาณต่างๆ อยู่ที่ไหนที่ไหนก็คุยกันได้ <laughs> อยู่ที่ไหนของมุมโลกก็คุยกันได้เนาะ อยู่ที่ไหนของมุมโลกก็มองเห็นกัน ทุกวันนี้เหมือนตาทิพย์เลยเนาะ เหมือนตาทิพย์ อยู่ไหนก็เห็นกันได้นะ ก็เป็นอะไรที่วิวัฒนาการมาถึงยุคปัจจุบันนี้ได้นะ จากอดีตกาลผ่านมานู้น ต้องนั่งทางในเท่านั้นถึงจะเห็น นั่งทางในถึงจะเห็น แต่ปัจจุบันนี้ ไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องหลับ อยู่ไหนก็เห็น ถ้าอยากจะดูนะ เห็นได้หมดครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอส่งความสุขกับทุกๆ คนทุกๆ ท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อนมนุษย์ เพื่อนร่วมโลกกับเราเนาะ ถึงแม้ว่าเขาเป็นสัตว์ เป็นเหมียวเป็นสัตว์ แต่เขารู้ภาษา รู้ ถึงไม่รู้ภาษาคน แต่เขารู้ภาษาอากัปกิริยาที่เราแสดงออก ที่เราแสดงออกนะ ที่เราพูดเข้าไปนี่แหละ สื่อภาษากันด้วยภาษากาย ภาษาเสียง ถึงแม้ว่าเขาจะฟังไม่ออกว่าแปลว่าอะไร แต่เขารู้ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้คืออะไรนะ เขาเข้าใจ เราก็เข้าใจเขา ที่เขาแสดงออกกับเราอย่างนี้ แสดงว่าเขาก็แสดงถึงความรัก ความห่วงใย ความเมตตาต่อเพื่อนด้วยกันของเขา ต่อผู้ที่มีพระคุณต่อเขา ทั้งหมาทั้งแมวเหมือนกันเลย เขาจะรู้เลยครับ อันนี้ก็ ถ้าเราอยู่ใกล้ชิดเขาเราก็จะรู้เนาะ เฉพาะคนที่มีความสนใจ คนที่มีเมตตาเท่านั้นที่จะสามารถสื่อสารกับเขารู้ หลวงปู่สังเกตดูเหมียวเนี่ย ถ้ามีคนที่เป็น เขาเรียกว่าคนที่ไม่มีความรักต่อสรรพสัตว์นะ เดินเข้ามานี่เขาจะจ้องมองแล้วเขาก็จะหลบเลย เขาไม่เข้าไปใกล้เลยแหละ อันนี้หลวงปู่ก็สังเกต วันนี้มีลุงชาวนาเข้ามานะ เขาก็เป็นคนที่เป็น เขาเรียกว่า นายพรานเก่า นายพราน ล่าหนู ล่ากระรอกกระแต กระต่ายพวกนี้จับเนี่ย แต่เขาเข้ามาในวัดมาขอเข้าห้องน้ำ เหมียวเขารู้เขาเห็นเขาก็วิ่งหลบเลย เขารู้ว่าคนคนนี้ไม่มีใจรักไปทางสัตว์ มีใจตรงข้ามกัน เขาก็จะรู้ รู้สัญชาตญาณของเขาเนาะ ครับ สำหรับที่นี้ก็ไม่คุยเยอะแล้ว เดี๋ยวจะ <laughs> เข้านอน เข้านอนแล้ว สวดมนต์เข้านอนเนาะ ก็ขอส่งความสุขให้กับทุกคนทุกท่านได้รับรู้และชมรับเพียงเท่านี้เนาะ ขออนุโมทนาสาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เอ๊ะ ยังไม่ครบเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกสองบ้านก่อน สองบ้าน <laughs> สองบ้านคือบ้านนี้ บ้านนี้ไม่ได้ดู อันนี้คือแม่ <laughs> สีหมอก สีหมอกอยู่ตรงนี้เนาะ สีหมอกก็ใกล้จะคลอดแล้ว วันไหนสักวันหนึ่งแล้วเนาะ สักวันหนึ่งน่าจะคลอดแล้วเนาะ แล้วก็ไปอีกบ้านหนึ่ง อีกบ้านหนึ่งคือบ้านแม่ดวงดี แม่ดวงดีอยู่ทางนี้ แม่ดวงดีลูกห้า ทีแรกมีลูกสาม ตอนนี้กลายเป็นลูกห้าแล้ว เป็นลูกห้าเลย โอ้ ลูก โอ้ หลวงปู่มากวนใช่ไหมลูก หลวงปู่มากวนเหรอ อ๋อ กำลังให้นมลูกอยู่ กำลังนอนกอดลูกอยู่ หลวงปู่มากวน หลวงปู่มากวน ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ไม่ต้องลุกแล้ว ลุกให้หลวงปู่ถ่ายรูปอีกแล้ว ลุกให้หลวงปู่ถ่ายภาพแล้ว โอ้ ลูกๆ ทั้งหลายเดินดุกดิกดุกดิกหมดเลย ดุกดิกดุกดิกทั้งทุกเหมียวเลยเนาะ แข็งแรงกันหมดแล้วนะ แข็งแรงนะ แข็งแรง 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 โตไวๆ ลูกนะ โตไวๆ นะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอาหารเสริมมาลูก พรุ่งนี้มีอาหารเสริม ปู่แวะซื้อไปด้วย แล้วก็ FC ก็แจ้งมาแล้วว่าจะส่งนม ส่งของบำรุงทั้งแม่ทั้งลูกมาให้เนาะ จะได้กินอะไรที่ครบ ได้สารอาหารครบเนาะ จะได้แข็งแรง มีพละกำลัง <laughs> น้องเล่นกันดีเลย เล่นกันสนุกแล้ว เล่นกันสนุกแล้ว มีเพื่อนเล่นเยอะเลย โอ้ อันนั้นพี่ใหญ่ สีทองแดง <laughs> ทองแดง สีทองแดง พี่ใหญ่ น้องสี่ น้องมาใหม่ น้องสี่ ขาวสอง ดำหนึ่ง เทาหนึ่ง <laughs> เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกัน ครับ ทีนี้จบแล้วนะ ขอยุติไว้ที่นี่ก่อนนะ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแก่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง